ตาเอ๋ค่ะทุกคน <laughs> ชักจะติดนิสัยคำว่าตาเอ๋แล้วนะเนี่ยมันดูไม่น่ามันดูแบบมันดูเขาเรียกอะไรนะคะมันดูไม่เหมาะสมกับวัยเลยนะคะเอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนอ่าเอาแบบนี้ดีกว่านะคะตาเอ๋พอดีช่วงนี้คุยกับเพื่อนนะคะแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเราคุยกับเพื่อนที่เราคุยกันอยู่บ่อยๆทุกวันทุกวันนะ <laughs> บางทีมันจะติดติดที่แบบเราทักทายกันยังไงอะไรวันนี้บางทีก็จะเผลอใช้คำพูดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเอางี้ค่ะทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่เป็นอะไรที่บางทีเนี่ยต้องมีแผนสำรองไว้ตลอดเวลาเลยนะคะแต่โชคดีมากนะคะที่ในจังหวัด พระนครศรีอยุธยาของเรานะคะมีแหล่งโบราณสถานมากมายมีสถานที่มากมายที่บางที่กี้ก็ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยทำไมเรายังไม่ได้มา แต่ถามว่าจุดเนี้ยที่กี้กำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนกี้เคยมาแล้ว กี้เคยมาที่นี่แล้วที่นี่คือวัดขุนแสน เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันเป็นวัดเล็กๆนะคะที่อยู่แถวๆบริเวณเอ่อเขาเรียกตลาดหัวรอ เลยตลาดหัวรอมานิดเดียวค่ะทุกคนตลาดหัวรออยู่ตรงนู้น มาทางนู้นนะคะ วิ่งตรงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะจะมาผ่านบริเวณวัดขุนแสนตรงนี้ ข้างหน้าเนี่ยจะมีร้านเอ่อ ร้านซาลาเปา เดี๋ยวกี้ต้องไปกินอ่ะกี้ไม่รู้ว่าเขาจะต้องสั่งหรือเปล่าอ่ะหรือว่าเราเข้าไปกินได้เลยก็ไม่รู้ทุกคนดู นู่นร้านซาลาเปาอาม่าอยู่ตรงนู้น น่าจะเป็นร้านดังอ่ะนะคะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าคือกี้เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ใช่สายกินแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะคะไปกินไปกินทุกที่อะไรขนาดนั้นกี้ไม่ใช่แนวแนวอย่างนั้นแต่กี้จะพอจะรู้ได้ว่าเออในในจังหวัดเนี่ยหรือว่าในพื้นที่แต่ละที่อ่ะเขามีอะไรตรงไหนอร่อยนะคะแต่อย่างเงี้ยโอ้โหขึ้นป้ายขนาดนี้ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะเขาก็คงดังของเขาอยู่แหละแล้วคงน่าจะขายมานานมากนะคะแต่อย่างที่บอกว่าด้วยนิสัยเนี่ยก็คือว่าบางทีเรา เวลาไปไหนมาไหนอะบางทีกี้จะแบบรีบอะนะคะถ้าเกิดว่า จะต้องไปต่อแถวหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงไปกินส่วนใหญ่ถ้าจะได้ทานก็ต่อเมื่อแบบมีคนซื้อมาให้เราทานอย่างเงี้ยเออเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มันมีตรงนี้อร่อยนะอะไรประมาณอย่างนี้อยู่ตรงข้ามวัดขุนแสนที่ว่าคนรู้จักอยู่แล้ว นะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องร้านเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ถ้าถามว่าเออรสชาติเขาเป็นยังไงเนี่ยเราก็เคยจะมากินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็พอจะรู้ว่าเออของเขามันก็อร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออวัดขุนแสนค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ <laughs> เห็น <laughs> เดี๋ยวนะกี้กำลังจะบอกอย่างงี้ ตอนแรกที่กี้มาวัดนี้ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกที่มาจำได้เลยนะคะหลายเดือนแล้วแหละ แล้วกี้ก็เดิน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 รอบวัดนี้ไปทั้งหมดทุกคนนึกภาพออกไหมแล้วก็เดินอ้อมมาทางนู้นด้วยแล้วก็เดินอ้อมไปทางนู้น <laughs> แล้วทีนี้ พอเราเดินอ้อมไปตรงนู้นเสร็จเนี่ยนะคะทุกคนถ้าหลายคนที่มาวัดขุนแสนทุกคนจะรู้ว่า พอเราเดินไปทางนู้นอะทุกคนเห็นไหมมันจะเห็นเจดีย์อะมันยุบเข้าไป <laughs> แล้วกี้ก็แบบปล่อยไก่ตัวใหญ่มากอ่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเรายังเรายังดูไม่ค่อยเป็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้รูปแบบของการเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ก่อทับหรือว่าการเสริมให้เจดีย์มันใหญ่ขึ้นมันทำยังไงคือมันดูไม่รู้ไงแล้วกี้ก็เดินเดินไปแล้วกี้ก็ตกใจอะประมาณเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเจดีย์มันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้รู้แล้วนะรู้แล้วคือจริงๆแล้วเจดีย์องค์นี้ค่ะแต่เดิม original เดิมๆอะถ้าทุกคนสังเกตดูนะคะกี้จะให้ดูยังไงดีว่า เดี๋ยวเราดูดูวัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยพูดประวัตินะคะเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆวัดนี้ บางคนอาจจะไม่รู้แต่บางคนรู้แล้วนะคะว่าเป็นวัดที่ เอ่อเป็นวัดเขาเรียกว่าวัดประจำตระกูลอะนะคะของพญาเกียรติและก็พญาราม ผู้ที่มีบุญคุณต่อพระนเรศวรของเราเป็นอย่างมากนะคะถ้าไม่ได้สองคนนี้นะคะ พระนเรศวรอาจจะโดนทางมังพระมหาอุปราช นะคะ จัดการฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มาอยู่กันอย่างนี้นึกภาพออกไหมคะคืออย่างนี้ค่ะทุกคน รูปแบบของเจดีย์น่ะดูตรงนี้มันก็จะไม่เห็นอีกต้องไปยืนไกลๆอ่ะคืออันนี้นะคะมันเป็นฐานของเจดีย์ทุกคนเห็นไหมฐานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยใหญ่โตมากนะคะหนึ่งชั้นแล้วก็ขึ้นไปก็คืออีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะพอถึงข้างบนขึ้นไปมันจะเป็นทรงกลมเป็นหนึ่งหนึ่งช่วงสองช่วงสามสี่ห้าหกประมาณหกช่วงแต่กี้คาดว่าไอ้การที่เขามีการแบบทำเป็นลักษณะไอ้ตัวชั้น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 แบบนั้นน่ะมันคือการก่อพอกทับในชั้นหลังอะถูกแล้วไม่งั้นมันจะไม่มีร่องรอยไอ้ฝั่งที่มันแหว่งแหว่งตรงนั้นอยู่หรอกทางด้านฝั่งที่ตะวันตกอะนึกภาพออกใช่ไหมคะทีนี้พอเราขึ้นไปข้างบนปั๊บเนี่ยถ้าเราไปดูไกลๆอ่ะเราจะเห็นว่าข้างในอ่ะตัวเจดีย์เริ่มเริ่มของมันทีแรกเลยเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ มันต้องไปดูไกลๆถึงจะเห็นนะคะแต่ว่าพอดีกี้จะให้เข้ามาดูใกล้ๆก่อน เสร็จแล้วเนี่ยไอตัวข้างบนเห็นไหมคะทุกคนเห็นฐานบัลลังก์ไหม สี่เหลี่ยมๆข้างบนอันนั้นน่ะน่ะเห็นเดี๋ยวกี้ว่าน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าฐานบัลลังก์ นะเห็นไหมแล้วพอขึ้นไปมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นซี่ซี่ซี่ข้างบนแบบนั้นเห็นไหมแล้วพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเถามาลัยก็คือปลายยอดของเจดีย์มันจะเหมือนยอดเจดีย์ของวัดธรรมิกราชที่เราไปมาเมื่อวานเนี่ย คือเจดีย์รุ่นเก่าๆเอ่อรุ่นเดิมๆ original ตั้งแต่อยุธยาช่วงแรกๆอ่ะข้างบนมันจะเป็นสไตล์อย่างนั้นอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมเออเดี๋ยวก่อน ถ้ากี้จริงๆนะคือประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ป่ะกี้ไม่รู้ว่าตรงนี้มีหมาหรือเปล่าเดี๋ยวเดินไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เนี่ยเวลาเวลามาทีไรใช่ป่ะ <laughs> คนที่เขาไม่รู้เขาจะนึกในใจว่าอีมึงมาด้อมด้อมมองมองทำไมว่ามึงจะมาขโมยของบ้านกูปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเปล่ากี้เปล่านะคือกี้กำลังดูว่ามีหมาไหม ไม่น่าจะมีมั้งคะ ไม่มีหมาหรอก ไม่มีไม่มีไม่มีแน่เลยน่าจะเดินไปได้ <laughs> เออมีคนอยู่ ได้ได้ได้เดินไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกี้พาไปดูไอ้ตรงจุดที่มันเป็น เป็นอะไรนะเป็นร่องรอยของไอ้ตัวที่เจดีย์มัน เป็นลักษณะของการก่อพอกทับนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ดูดิส่อง บริเวณทางด้านข้างก็จะเป็นบ้านคนค่ะทุกคนแถวๆนี้นะคะแถวนี้เขาเรียกตลาดหัวรอนี่ไงเจอแล้วค่ะทุกคน ไม่มีน้องหมานะคะ ไม่มีนะคะโอเคค่ะอ่ะ นี่ทุกคนชัดเจน ชัดเจนมากทุกคนเห็นไหมคะ นี่รอบก่อนนะตอนนี้กี้มาใช่ป่ะ คือกี้แบบตลกตัวเองอะขำอะประมาณเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเจดีย์มันเป็นอย่างนี้วะตอนแรกเลยนะแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะคะคือเดิมๆเนี่ยมันแค่ข้างใน คือเดิมๆอะมันแค่องค์ข้างในทุกทุกคนนึกภาพออกไหมและไอ้ตัวที่มันเป็นหนาๆออกมาที่ทุกคนเห็นป่ะที่มันเป็นช่วงหนาๆหนาๆอันเนี้ยเขาคือมีการก่อพอกทับในชั้นหลัง อาจจะมาก่อพอกทับในช่วงอยุธยาตอนปลายๆก็ได้ไม่แน่ใจนะคะแล้วข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นป่ะพอมาเห็นข้างในนี่ชัดเจนเลยว่า รูปแบบการก่อสร้างเจดีย์สไตล์อย่างเงี้ยจะเป็นระฆังทรงสอบ ช่วงอยุธยาตอนกลางแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะวัดขุนแสนเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาท่าน ก็คือเป็นช่วงอยุธยาตอนกลางๆนะคะ กี้จะขออนุญาตไม่เดินไปด้านหลังนะคะเพราะว่า บริเวณนี้จะมีบ้านคนรายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเสียงปิ้ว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 อยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นเขานะคะไม่ใช่อะไรตรงข้างหลังก็มีบ้านค่ะแล้วก็มีในส่วนของกำแพง อันนี้มันก็เป็นสะพานเดินตรงนี้ก็มีป้ายอะไรอยู่สักอย่างก็ไม่รู้แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ากี้มีข้อมูลของวัดนี้อยู่แล้วนะคะอ่ะไปค่ะทุกคน วัดขุนแสนนะคะทุกคน เป็นวัดประจำต้นตระกูลของพระยาเกียรติและก็พระยารามนั่นแหละนะคะ ไปไปด้านหน้ากันค่ะ สวยจังเลยนะคะ เหลือในส่วนของตัวเจดีย์นะคะกับ กับวิหาร กับวิหารไม่ใช่อุโบสถนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอุโบสถมันจะต้องมีเสมาใช่ไหมอ่านี้มันเป็นวิหารแน่ๆส่วนนี้เป็นรากฐานของเจดีย์ เนี่ยค่ะเหลือแต่ฐานแล้วนะคะ เหลือฐานแล้วนะคะ ไปค่ะ ขึ้นทางไหนดีวะ เดินเดินงง งงไม่รู้จะขึ้นตรงไหนเดี๋ยวนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ขึ้นมาในส่วนของตัววิหารแล้วนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัว พื้นที่ เป็นแบบนี้นะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนข้างหลังมันมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะแต่อันนี้เป็นวิหารแน่นอนแล้วก็ ตรงนี้เป็นรูปแบบของพาลัย พาลัยคืออะไรพาลัยคือช่วงที่มันสร้างเกินออกมาจากขอบของตัว วิหารตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วบริเวณทางเดินตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าพาลัย พาลัยนะคะ เสาพวกนี้ค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะเป็นเสา เล็กๆเล็กๆตรงนี้นะคะสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นส่วนตัวที่มันค้ำยัน ในส่วนของหลังคาของอุโบของวิหารหลังนี้นะคะเนี่ยค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าพาลัย เฉพาะตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้นะคะเนี่ยเรียกว่าพาลัยนะคะ อ่า โอเคค่ะ สวยงามค่ะทุกคน วัดขุนแสน อยู่ที่หัวรอนะคะ เลยตลาดหัวรอมาพอถึงตลาดหัวรอใช่ไหมคะผ่านหน้าวังจันทร์เกษมเลยหัวรอมานิดนึง เลี้ยวโค้งมาหน่อยนึงอะค่ะผ่านตลาดหัวรอมานิดเดียวข้างหน้าจะเป็นร้านซาลาเปาอาม่าอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ แล้วตรงนี้คือวัดขุนแสน ชัดเจนค่ะมีเจดีย์เด่นตระหง่านขนาดนี้นะคะไม่มีทางแต่ว่าเวลาเราจะขับผ่านเลยไปอาจจะต้องดูนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าช่องทางตรงนี้บางทีรถจอดข้างหน้าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มีวัดอยู่นะคะ ไป อันนั้นน่าจะเป็นเจดีย์ส่วนหนึ่งของวัดขุนแสนนะคะเหลือเหลืออยู่ตรงนั้นหน่อยหนึ่งเห็นปะ ตรงนั้นนะคะ น่าจะเป็นเจดีย์ที่หลงเหลือของวัดขุนแสน เนี่ยค่ะ สมัยก่อนทางเข้ามันก็น่าจะมีตรงนี้ค่ะจุดนี้ เห็นไหมคะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นในส่วนของอุโบสถเป็นวิหารตัวนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ทั้งหมดสี่อัน นะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ที่จะไม่เดินไปข้างหลังนะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราเดินอ้อมไปข้างหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงนี้มีบ้านคนอยู่อ่ะกี้เกรงใจเขา และที่สำคัญเราก็ไม่รู้ว่ามันมีหมาหรือเปล่า <laughs> มีน้องหมาอยู่หนึ่งตัว เฮ้ยเราเป็นมิตรกันเราเป็นมิตรกันนู่นอยู่ตรงนู้น <laughs> อ่ะไปค่ะทุกคน รากฐานของเจดีย์เนี่ยมันจะมีสองฝั่งเลยนะคะทุกคนก็คือ เนี่ยค่ะจุดนี้ที่เราเดินผ่านมาเห็นไหมคะอันนั้นเป็นรากฐานของเจดีย์หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน นะคะเป็นเจดีย์หนึ่งอันอย่างที่บอกว่านี้ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้ามีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ห้า โอเคค่ะไป ไปยืนร่มๆกันหน่อยนะคะทุกคนเราได้คุยกันหน่อย ทุกคนคะวัดขุนแสน จริงๆป้ายมันอยู่ข้างหน้า นะคะดูป้ายไหมอ่ะ เอางี้ดีกว่าป้ายเดี๋ยวกี้ค่อยไปถ่ายตอนที่เรามันจะออกไปแล้วกันนะคะตอนนี้เราคุยกันก่อน ขอยืนร่มๆหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ไหวค่ะเดี๋ยวเป็นลมล้มพับไปนะคะโหช่วงนี้แดดแรงจริงหน้าหนาวเนี่ยอากาศ หน้าหนาวอากาศเย็นนะคะอากาศแห้งใส่แมสพูดก็เหนื่อยนะคะเดินเยอะก็เหนื่อยเกินและที่สำคัญคือ พอมันเหนื่อยมากๆกี้ก็เริ่มจะหายใจไม่ทันนะคะโชคดีที่ออกมาแบบโล่งๆแบบนี้ทุกคนคะวัดขุนแสนค่ะ อ่าถ้าไปยืนกลางแดดมันจะร้อนเกินไปนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยเจดีย์ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นเจดีย์ที่หลงเหลืออยู่ของวัดขุนแสน อุโบสถหลังนี้ก็เป็นอุโบ